สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รัศมีแขปล่อยโฮหลังลิซ่าส่งกำลังใจมาหา เรียกได้ว่าทำเอารัศมีแขฟ้าเกื้อล้นถึงกับตื้นตันเลยทีเดียวเมื่อไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์อัดคลิปส่งกำลังใจมาให้ส่วนตัวที่เตรียมขึ้นชกเวที 10 fight 10 ซีซั่น 2 ปะทะกับ X ทิตินันยิ่งกว่าการตื่นเต้นเตรียมขึ้นชกปิดซีซั่นนี้โดยรัศมีแขโพสต์คลิปของลิซ่าที่ได้ให้กำลังใจรัศมีแขผ่านคลิปใจความว่าสวัสดีค่ะพี่แขได้ข่าวจากพี่แต้วว่าจะลงชกในเร็วๆนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะแล้วก็หนูเนี่ยแอบติดตาม IG พี่แขอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็มีอีกเรื่องอยากจะบอกว่าตอนไปออกอีเวนท์ที่ไทยแล้วเจอพี่แขตอนขอถ่ายรูปอยากบอกว่าหนูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหนูเพิ่งได้ดูละครที่พี่แขเล่นจบไปรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เจอดาราจริงๆแล้วหนูเป็น big fan ของพี่แข ยังไงก็สู้ๆนะคะถ้าเกิดโควิดหมดแล้วมีโอกาสกลับไทยก็อยากจะเจอนะคะอยากเจอจริงๆอยากเจอเป็นการส่วนตัวยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแฟนคลับหนูไว้เจอกันนะคะล่าสุดรัศมีแขได้โพสต์คลิปตัวเองร่ำไห้หนักมากด้วยความดีใจบอกว่าก็นึกว่าแต้วจะส่งของมาขอบคุณมากพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าหลังจากได้ดูคลิปจากน้องลิซ่าขอบคุณแต้วมากนะกระเทยเพิ่งตื่นกำลังใจนี้สำคัญกับเรามากครูมวยจะรู้แขจะฟังแบล็คพิงค์เวลาซ้อมบ่อยมากเจอแบบนี้แขพร้อมแล้วสู้สุดใจบอกเลย #วิถีคิงคองเรียกได้ว่าทำเอารัศมีแขถึงกับตื้นตันกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ